สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้ก็พบพ้อยายนิวคือเก่าแล้วจ้าพี่น้องจ้า ยายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องบอสบอยศิริชัย เกิดมาเพื่อจุดๆ สุดยอดผู้นำจริงๆ FC แห่ชื่นชมยินดีรัวๆ พี่น้องจ้า แล้วบอสบอยลาวก็ล่าสุดโพสต์แคปชั่นโรงแรมพี่น้อง ห้องประชุมโรงแรม ลาวก็โพสต์แคปชั่น เกิดมาเพื่อสร้างสู้ไป 60% แล้วครับผม ห้องประชุมและคาเฟ่ใกล้เสร็จ โรงแรมก็จะมีแผนปรับปรุงระบบน้ำเสีย น้ำดี อาคารห้องพักสู้ไปละครับ ไม่ลองไม่รู้ ทุกปัญหาคือวิชาเรียน แม่นอีหลีพี่น้องจ้า ทุกปัญหาคือวิชาเรียน เมื่อวานลาวก็ไปเบิ่งอัน เลือกอุปกรณ์ห้องน้ำหยังสุดยอดมากอีหลีพี่น้อง ยอมรับการเป็นนักวางแผนทั้งงานและการใช้ชีวิตของบอสมากนะคะ สุดยอดจริงๆ ทำอะไรคือมีเป้าหมายทุกอย่าง สุดยอดมากจริงๆ บอสบอย ชื่นชมความสามารถของลูกหัวหน้าบอยมากจ้า แม่นพี่น้องจ้า สุดยอดมากจริงๆ บอสบอย คนเก่ง สู้ๆ ค่ะ คนขยันสร้างขยันทำ ความสำเร็จรออยู่แล้วค่ะ เก่งจังเลย พลังบวกเยอะมาก เป็นคนที่เก่งมาก ขยันมากๆ ชื่นชมความสามารถจริงๆ ค่ะ แม่นพี่น้อง บอสบอยสุดยอดมากจริงๆ ผู้นำและหัวหน้าครอบครัวที่ดี มีความคิดสร้างสรรค์พัฒนาตัวเอง สร้างสรรค์ผลงานไม่หยุดพัฒนา สุดยอดมากจ้า อนาคตคือความไม่แน่นอน มีโอกาสต้องรีบทำ รีบสร้างเพื่ออนาคตครอบครัวและตัวเรา สุดยอดมากจริงๆ บอสบอย ขอให้สำเร็จสมบูรณ์ทุกอย่างด้วยดีนะคะ บอสคนเก่ง คนที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกลมากๆ ค่ะ ชื่นชมจริงๆ ค่ะ สุดยอดมากเลยค่ะ คุณบอย คุณแอน เก่งมากๆ และขอชื่นชมยินดีด้วยนะคะ ภูมิใจในตัวหนูทั้งสองมาก สุดยอดมากจริงๆ บอสบอย ซอแอน สุดยอดค่ะ ชื่นชมบอสเก่ง บริหารงานมีทั้งวงใจเกินร้อยและโรงแรม ขอให้ธุรกิจเจริญรุ่งเรืองเฮงๆ ปังๆ รวยๆ ด้วยจ้า ขอชื่นชมบอสบอย เป็นคนที่มีวิสัยทัศน์อันก้าวไกล เป็นบุคคลที่ควรเอาเป็นแบบอย่างที่ดี คิดดีทำดี ย่อมมีแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตเสมอจ้า ขอให้เฮงๆ ปังๆ รวยๆ ตลอดไปจ้า บอสบอย พ่อบอย แม่แอน น้องเพชร น้องพลอย น่ารักที่สุดเลย บอสคือที่สุดของความเก่ง เก่งในทุกๆ ด้านค่ะ ชื่นชมจริงๆ ค่ะ คนเก่งสู้ๆ ครับ เจ้าเก่งอยู่แล้ว คนขยันสู้ๆ เป็นกำลังใจให้เด้อครับ บอสบอย ดีใจและภูมิใจด้วยค่ะ รักนะคะ บ้านเลขที่ 111 ABPP รักเดียวใจเดียวแน่นครับ สุดยอดมากจริงๆ ขอให้กิจการรุ่งเรือง เฮงๆ ปังๆ รวยๆ ตลอดไปจ้า ขอเป็นกำลังใจให้ค่ะ มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ความก้าวหน้าในกิจการงานทุกอย่างจ้าพี่น้อง ยินดีกับบอสบอย ซอแอนด้วยจ้า ก็ขอให้เฮงๆ ปังๆ รวยๆ ตลอดไปด้วยจ้า ไปทางใดก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยทุกเส้นทางจ้า พี่ๆน้องๆ มีความคิดเห็นว่าจั่งใดกะคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังแหน่เด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย